สุดสาวเขมรคนนี้ ปกป้องประเทศไทย บอกว่าถ้าโดนถอนสัญชาติก็ยอม เพราะประเทศไทยให้ที่อยู่อาศัย ให้ที่ทำมาหากิน พวกเขมรรู้ไว้ สาวเขมรใจกล้า พูดความจริง เขารู้ทั้งรู้ว่าถ้าคลิปนี้หลุดออกไป เขาคงจะต้องโดนถอนสัญชาติหรือเข้ากับประเทศกัมพูชาไม่ได้ เขาก็ยอม เดี๋ยวเราไปฟังคลิป
มุกอยู่ไทยกี่ปีแล้วคะ ก็นานพอสมควรแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ขาพี่มาดานะคะ พี่มาดา มาดามาดามาดาใช่ไหมก็นานพอสมควรแล้วค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะนะคะ ก็นานพอสมควรแล้วพี่อายุประมาณ 17 ปีแล้วอะ่ะ ชีวิตนี้มาโตที่ไทยนะพูดง่ายๆเลย ตั้งแต่อายุ 16 มานะ มาแล้วสองคนไปแล้วพี่พอนุประกาศอย่างชัดเจนว่าจำนำหน้าฉันไว้แคปจอไว้ด้วย แล้วก็ไปปิดในผนังบ้านได้เลยไอ้ผู้หญิงคนนี้ไม่กลับเข้าประเทศกัมพูชา แล้วฉันมีสิทธิ์ที่จะพูด สิ่งที่ฉันเคยได้รับจากประเทศกัมพูชา ตลอด 27 ปี ฉันได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลอะไรบ้าง ก็ไม่มี ถนนหนทางเดินเข้าบ้าน ฉันก็ไม่มี สายไฟถ้าอยากต่อเข้าบ้านก็ต้องซื้อเอง แล้วความยากลำบากพ่อใหญ่บ้านที่อยู่ติดน่ะ เคยมาสนใจอะไรเลียวแดเลียวดูแลฉันบ้างไหมไม่เคย ทุกสุขดิบยังไงเคยถามไหมไม่เคย เพราะฉะนั้นความที่ฉันได้รับอ่ะมันไม่ยุติธรรม การเป็นมนุษย์แล้วก็การเป็นคนสัญชาติเหล่านี้เพราะฉะนั้นฉันเลือกที่จะไม่เข้าประเทศเหล่านี้ดีกว่า ต่อให้เป็นคนเขาถอดสัญชาติฉันทิ้งไม่เป็นไร ฉันยอมเป็นคนที่ไร้สัญชาตินะคะ ยอมเป็นคนที่ไร้สัญชาติในประเทศไทย ดีกว่าคนมีสัญชาติแล้วไม่เคยได้รับความยุติธรรมในการเลี้ยงดูในการสนใจว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งลำบากขนาดไหน ต้องหาเลี้ยงชีวิตครอบครัวลำบากขนาดไหน วันที่แม่เสียเจ็บใจที่สุดนะ พูดไทยสุดยอดมากขอบคุณนะที่ไม่รังเกียจคนไทยจะไม่รังเกียจทำไมล่ะคะเอาไปเรียนเขมร <laughs> เอาไปเรียนเขมรเสียด้วยเสียได้ภาษีไทยแม่เขมรลูกคนไทยแต่ไม่เคยสอนให้เกลียดคนไทยดีแล้วค่ะเหมือนว่าพี่เขาอยากอธิบายนะคะ ว่าเขาไม่เคยสอนให้เกลียดคนไทย อันนี้พี่ค่ะพี่เข้าใจปะน้องพูดแค่เฉพาะคนที่เกลียดประเทศไทย แต่ยังทำงานที่ไทยนะคะพี่พูดเฉพาะไม่รู้ว่าพี่หรือว่าน้องอ่ะไม่รู้อ่ะน่าจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าไม่รู้นะนั่งไง <laughs> สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ มุกพูดถูก thank you ขอบคุณที่รักประเทศไทยรักสิคะ จะไม่รักประเทศไทยให้ไปรักประเทศไหนล่ะจ๊ะเขมรบางคนอยู่ไทยแต่ด่าไทยช้ำเลยจริง มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วว่ามันตัวป่วน <laughs> ที่เขมรนักเรียนเรียนวันละกี่ชั่วโมงจ๊ะอาจจะนับได้ก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนี่แหละ ตีคร่าวๆนะ เออ จริง <laughs> คนไทยทำอะไรคะ เออไทยมีแต่ช่วยเหลือกัมพูชาหลายคนหลายด้าน เพราะกัมพูชาขาดแคลนทุกอย่าง Yes ตามนั้นแหละพี่ เอาตอบเลยสิ ในภาษาเขมรเนี่ยมึงตอบเลยสิខ្ញុំស្រឡាញ់សន្តិភាពอุ้ยก็บอกว่าฉันรักสงบงบหัวขี้หัวดาก <laughs> เขาออกมาประท้วง ชื่อของเขานะเขาบอกว่าฉันรักสงบ <laughs> ขายหอย ขาย อะไรวะขายหอยจ้าขายหอยอร่อยอ่ะใช่ไหมพี่พูดเดี๋ยวนะคลิปนั้นนะมีคลิปอีกยังไม่ได้ลงเลย ยังไม่ได้ลงเลย เดี๋ยวจะเป็นลมละ ไทยแลนด์หอยอร่อยฮะ thank you เห็นเปล่า <laughs> เราไม่ขายตอนนี้ ชื่นชมในหัวใจความเป็นไทยครับ thank you ขอบคุณค่ะ รักสงบแต่ ลุกลามคืออะไรก่อน ถามมันดู ถามมันดู ดีครับสาว thank you ขอบคุณค่ะนะคะ ถามมันดู รักสงบชื่อไงรักสงบแต่สงบหรือเปล่าล่ะไม่สงบจ้า เขมรเริ่มออกมาประท้วงแล้วค่ะทำงานไม่ได้ค่าจ้างหนึ่งแล้วก็เริ่มแบบไม่เผยแพร่ความจริงให้ประชาชนได้รับรู้สอง แล้วก็เห็นพวกทหารนายกหยดใหญ่หยดเย็กอะ ยศเล็กเออพูดผิดพูดถูกแม่มนี่ <laughs> มาช่วยดูแลประชาชนที่กำลัง รื้อรวดน้ำแถวชายแดนไหมอ่ะไม่มีใครออกหน้ามาเลยอ่ะคนที่มียศอ่ะมีแต่ประชาชนอุ้มเด็กไปยืนแนวหน้านะอะไรอ่ะนั่นแหละรักสงบอ่ะหัวใหญ่หัวโลนอ่ะไปในหมดละจ้าthank you สำหรับของขวัญค่ะ อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะพูดความจริง ออกจากใจไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะใครมุกเอง นะคะ <laughs> ถ้าพี่เป็นผู้นำประเทศ ที่เจริญแล้วโอ้พี่ว่าอย่างนั้นแหละแต่พี่คงไม่มีวาสนาหรอกจ้ะ มุกรู้จักป้าเพราะพี่ อุ้มเด็ก <laughs> ใช่ค่ะ พี่เพื่ออะไรทำเพื่ออะไรเนาะไม่รู้เหมือนกัน มีคนอย่างมึงอยู่ที่กัมพูชา คงไม่เจริญกูไม่อยากอยู่จ้ะ ถ้ากูอยากอยู่กัมพูชากูคงไม่เลือกมาอยู่ในประเทศไทย17 ปีหรอกจ้ะมึง เข้าใจด้วยล่ะ เข้าใจด้วยล่ะ ถ้ามีเป็นเพื่อนมนุษย์อย่างมึงอยู่กัมพูชาเยอะ คงไม่ดี กูไม่ได้อยู่จ้ะ ต่อให้มึงจ้างกูเป็นล้านกูก็ไม่ไปจ้ะ โอเค รู้เรื่อง กูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เว้ย เดี๋ยวมาเรียนใหม่ก่อน สาวมุกสวยทั้งนาสวยทั้งใจ thank you ขอบคุณค่ะพี่ขาถ้าผู้นำประเทศกัมพูชารู้บ้างบุญ <laughs> มันจะรวมโลก พี่ดูข่าวแล้วอารมณ์ขึ้น หัวพี่ เหมือนกันเมื่อวานเนี้ยอารมณ์หลุดเลย นะน้องมุกเธอคือคนไทยแล้ว thank you ขอบคุณค่ะพี่ขานะคะ หนูว่าเมื่อวานเนี่ยหนูของหลุดเลยหนูแอบไปด่ามันจักนิดนึงของขึ้นตั้งแต่โอ้ยยันตั้งแต่5 โมงยันถึง2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มนั่นดิ พี่คิดดูดิว่าขึ้นขนาดไหนหนึ่งขึ้นไอคนเขมรที่มันมาด่าเรามันเอาเราไปลงในเขามีเจตนาและเจตจำนงของเขาใน Facebook อ่ะอันนั้นหนึ่งสอง เรื่องนี่แหละชายแดน ใช่ค่ะฉันเหยียบไม่ได้หุบปากไม่ได้เพราะฉันต้องการที่จะพูดนะ ฉันต้องการที่จะพูดจ้ะ ยายเพิ่งเข้ามาดูขอบคุณค่ะนะคะถ้าผมมีอำนาจผมจะให้สัญชาติไทยกับพี่มุกเลยอุ้ยขอบคุณมากค่ะรักโชคนะคะ thank you ขอบคุณมากๆจากใจจ้ะนะ หนู <coughs> ไม่รู้จะตอบยังไงนะพี่นะ ก็เลยถามดูไม่มีถ้ามีคิดว่าจะออกมาพูดแบบนี้เหรอมันก็โดนกันหมดนะเนี่ยพูดไม่ได้จ้า ไม่ต้องอยากรู้ค่ะได้หรือไม่ได้เอาฝั่งภาษาไทยรู้เรื่องเนี่ยเขาก็พี่คนนี้เขาก็เมนให้อยู่เนี่ยฮะถ้าผมมีอำนาจผมจะ ให้สัญชาติกับให้สัญชาติไทยกับพี่มุกเลยเนี่ยอ่ะเขาก็ฟังภาษาไทยรู้เรื่องแล้วทำไมไม่ฟังเขาอ่ะ ค่ะไม่เป็นอะไรจ้ะ thank you ค่ะขอบคุณค่ะนะขี้เกียจตอบไม่ใช่อะไรหรอกคือแบบว่าเราไม่มีถ้าเรามีเราก็คงไม่ได้มาพูดตอแหลแบบนี้หรอก <laughs> อยู่ก็ใจปะ <laughs> นะไอ้เขมรนี่ไอ้ฉันรักสงบเนี่ยมันถามว่าได้สัญชาติไทยหรือยัง ถามทำไมยังอยากรู้เหรอฮะ ทำไมกูจะได้ไม่ได้เรื่องของกู <laughs> น้องเขาแบบเขมรแล้วน้องเขาแบนเขมรแล้วครับ พี่สุริตบอกแทนแล้วนะมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วนี่ไง <laughs> อยากรู้อยากเห็นไปหมดเนาะมึงเนาะ ประเทศนี้ไม่เคยรับฉันเป็นบ้านเกิดกำเนิดตัวเองหรอกจ้ะตั้งแต่เขมรด่าฉันมาฉันไม่เคยเอาประเทศนี้มาเป็นบ้านเกิดของฉันต่อให้เป็นบ้านเกิดเป็นบ้านกำเนิดเกิดฉันไม่ได้ลืมจ้ะบ้านเกิดกำเนิดของฉันฉันไม่ได้ลืมค่ะสาวนะ แต่ เพราะพวกเธอนี่ไงทำให้ฉันลืม ทำให้ฉันเลือกเดินเส้นทางชีวิตของฉันแล้วก็ไม่ต้องมาซีเรียสกับชีวิตของฉัน
ที่คนกาเปิดปากว่ากันเด้อพี่น้อง
แล้วจะกลับบ้านเกิดไหมแล้วจะไปอยู่เขมรไหมฉันไม่รู้ฉันไม่ถาม
จังไดก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามให้แน่
เพราะครึ่งชีวิตฉัน
สาวเขมรคนนี้ถือว่าเพิ่นก็ใจกล้าเนาะพี่น้องเนาะ
ฉัน กัมพูชาฝั่งนี้แล้ว
คือสิตัดสินใจมาอย่างดีแล้ว จึงกล้าออกมาอัดคลิปแล้วก็ออกมาเว้า
พี่เข้าใจปะ ถามว่าลืมบ้านเกิดตัวเองไหมเขาไม่ลืม
แบบนี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไลฟ์สดแล้วก็
เขาไม่ลืมแต่ตอนนี้เขาถอนสัญชาติแล้วเราก็ ลืม
มีแต่คนเขมรมีแต่คนไทยเบิ่งเพิ่นนั่นแหละ
ก็ได้จบไปซะ ก็ บางทีก็อยากจะพูดบ้างนะ
แล้วก็พากันสอบถามสาวเขมรคนนี้
บางทีก็อยากจะพูดบ้างนะ
สาวเขมรคนนี้เพิ่นก็ปกป้อง
ว่าเป็นยังไงบ้าง ดีปะล่ะ
คนไทยแบบเต็มปากเลยนะพี่น้อง
ถ้าดีแล้วทำไม ไม่กลับมาทำงานที่ไทยล่ะ
เพิ่นเว้าว่า
ถามแค่นี้อยากตอบไหม
อยู่ประเทศไทยมา 17 ปีเพิ่นว่า
ทำไมคน มาหาที่ไทยเยอะแยะกันนะ อืม
อยู่ประเทศเขมรน่ะก็บ่ได้มีอีสังเพิ่นว่า
เจริญจริงไหม เจริญจริงก็กลับได้ไม่เป็นไรกลับไปทำที่เขมร
บ่มีแม้แต่สิอยู่บ่มีแม้แต่เรือนสิอยู่เพิ่นว่า
ทำไมอยู่ที่ไทยคะ หนึ่ง
แต่ว่ามาอยู่ประเทศไทยนี่เพิ่นก็
เสียภาษีแผ่นดินไทยสองเสียค่าพาสปอร์ตในการทำพาสปอร์ตแพงๆ
ได้มีหม้องทำมาหากินพี่น้องนะมีที่อยู่อาศัย
ต่อวีซ่า2 ปีครั้ง ต่อหัวเล่น
ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเพิ่นว่า
5 ปีครั้งทำทำไมอะ
ชีวิตนี่ขอฝากไว้กับประเทศไทย
แล้วทำไปแล้วดีเหรอ ขอบคุณสำหรับละครค่ะ
ฝากไว้กับคนไทยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิฝากชีวิตไว้อยู่เมืองไทย
หมกมีแฟนอยู่จังหวัดอะไรอุดรจ้าจังหวัดอุดรค่ะ
พอถึงเพิ่นเว้าออกไปคลิปนี้นะอาจจะเฮ็ดให้พวกเขมรหลายๆคนนะเห็นพี่น้อง
แล้วทำทำไมอะประเทศทำประเทศตัวเองดีขนาดนั้น ถ้าประเทศตัวเองมีกินมีใช้ขนาดนั้น
เพิ่นบอกว่าให้แคปรูปหน้าจอของเพิ่นน่ะไว้โลดว่าผู้หญิงคนนี้นะสิบ่กลับประเทศเขมรอีกแล้ว
มาอยู่บ้านเขาทำไม ให้เปลืองภาษีเขา แล้วก็เปลืองค่าไปทำพาสปอร์ตแพงๆอะ
เนาะพี่น้อง
เสียไปทำไม
สิขอตายอยู่ประเทศไทย
คิดดิ
ก็ถือว่าใจของเพิ่นนี่สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะใจของสาวเขมรคนนี้ก็ถือว่าสุดยอด
ไม่ดูถูก อะไร
เพราะว่าเพิ่นคิดดีแล้วก็ไตร่ตรองมาดีแล้วเนาะพี่น้องว่าถ้าเว้าออกไป
ไม่ดูถูกตัวเอง จะเอาเงินไปซื้ออย่างอื่น
อาจ ผู้นำของเพิ่นสิเห็นอาจสิโดนถอนสัญชาติ
ใช่ก็เลยไม่มีเงินพัฒนาตัวเองพัฒนา
แล้วเฮ็ดให้กลับประเทศเขมรบ่ได้เลยเพิ่นก็ยอมเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวเอง เกิดมี ใจดีๆไม่มีใครอยากอยู่
เพิ่นก็ยอมเพราะว่า
ที่อื่นจริงไหมจริงค่ะ
ความจริงมันก็คือความจริงเนาะพี่น้องอยู่ประเทศไทยก็บ่ได้อดตายเลยพี่น้องอยู่ประเทศไทยยังมีชีวิตดีขึ้น
ถูกต้อง คนรอบข้างก็ไม่เห็น
ถ้าว่าสิขออยู่ประเทศไทยอีก
มีความดีความงามอะไรกับฉันเลย
ต่อไปก็คือสิบ่เป็นหยังเพราะว่าคนไทยก็
พาสปอร์ตทุกปี
พร้อมที่สิให้โอกาสคนที่รู้จักสำนึกบุญคุณเนาะพี่น้องเนาะ
สปอร์ต 5 ปีครั้ง
สาวเขมรคนนี้ก็ถือว่าอู้
วีซ่า 2 ปีครั้ง
ใจเพิ่นก็ถือว่าเก่งอีดีนะพี่น้องเก่งกล้าออกกล้าเว้าหั้นนะพี่น้องทั้งๆที่พวกเขมรหลายๆคนน่ะคิดอยู่แต่ก็บ่กล้าเว้าอะไรแต่ว่าสาวเขมรคนนี้เพิ่น
จริงๆไม่ได้ดูหมิ่นพี่น้องคนกัมพูชานะ เชิญมี ผู้นำเอาแต่ตัวเอง
กล้าที่สิเว้ากล้าที่สิแสดงออก
ชาวบ้านเลย ลำบาก
ว่าอยู่เมืองไทยแล้วมันเป็นแนวใดประเทศไทยให้หยังแหน่พี่น้องประเทศไทยให้หลายอย่างพี่น้อง
ก็ดูกันอยู่อ่ะตอบคำถามตอบคำตอบได้ไหมอ่ะที่ถามอ่ะ
ให้ทั้งชีวิต ที่ดีขึ้นให้หม้องทำมาหากินให้ที่อยู่อาศัย
ประเทศตัวเองดีขนาดนั้นอ่ะเลิศขนาดนั้นอ่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสาวเขมรคนนี้
แล้วทำไมพากันเป็นล้านมาทำงานในประเทศไทย
เพิ่นกล้าเว้า กล้าทำเนาะพี่น้องเนาะ
อ่านภาษาไทยเก่งมาก
ก็โอเคเลยพี่น้องแต่ว่าสนามผิดพลาดประการใดก็ต้อง